สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมา ดู พฤติกรรมของ ปลากัดนะครับ เวลาที่เขาจะรัดกันเป็นยังไง อันนี้เป็น อี พี สอง นะครับ อี พี หนึ่ง อธิบายถึงเกี่ยวกับการเตรียม ปลากัดว่าให้เขามาอยู่ด้วยกันเวลาไหนนะครับ ก็คือช่วงช่วงเย็นนะครับ ใส่ ปลากัดไว้ด้วยกันตอนเย็นแล้วก็สายๆมาก็มาสังเกตดูเดี๋ยวเขาก็จะเริ่มรัดกันนะครับ วอร์ดนี้เขาจะสร้างตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็ตัวผู้เนี่ยจะสร้างวอร์ด อยู่เสมอนะครับ ก็คืออาจจะบ่งบอกว่าเขาเนี่ยสุขภาพดีแข็งแรงอย่างนี้นะครับ ถึงเขาจะลูกเขาจะฟักเป็นเป็นตัวเขาก็ยังทำวอร์ดอยู่นะครับ นี่นะครับกำลังจะรัดกันนะครับ ตัวเมียจะเข้าหาตัวผู้เองนะครับ แต่ช่วงแรกๆที่เขาเจอกันเนี่ยรัดกันแล้วนะครับ แต่ช่วงแรกๆที่เขาเจอกันเนี่ย ตัวผู้จะไล่ตัวเมียนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้ามันมีพื้นที่ในการว่ายหลบว่ายหนีตัวผู้นะครับ ก็ ก็ ก็ไม่ก็เป็นปกตินะครับ เดี๋ยวเขาทำความคุ้นเคยกัน เขาก็จะ ยอมให้ตัวผู้รัดนะครับ เนี่ยตัวผู้กำลังเก็บไข่นะครับ เก็บไข่ที่หล่น ตอนที่รัดนะครับ อมไข่เสร็จแล้วเอามาปล่อยไว้ในวอร์ดนะครับ เนี่ยตัวเมียฟื้นแล้วนะครับ ก็มาช่วยตัวผู้เก็บไข่ไปไว้ที่วอร์ดนะครับ ตัวนี้เป็น Red dargon นะครับ ตัวผู้เราจะสังเกตดูเครื่องเขานะครับ คีบเครื่องต่างๆเนี่ย มันจะ มันจะดู ใหญ่กว่าตัวเมียนะครับ ชายน้ำอย่างนี้นะครับ ตะเกียบนะครับ ส่วนตัวเมียเขาจะ ถ้ามองจากมุมบนเนี่ย ตัวเมียเขาจะสันจากด้าน จากด้านบนเนี่ยจะหนากว่าตัวผู้นะครับ ตัวผู้จะบางกว่า ถ้าเราจะดูตัวเมียจริงๆเลยเนี่ย ให้ดูที่จุด ไข่ปลานะครับ หรือ นี่นะครับ จุดท่อ เดี๋ยวนะครับ รออีกมุมหนึ่ง ท่อไข่นำของเขานี่นะครับ เป็นการชัวร์ที่สุดว่ามันเป็นตัวเมียนะครับ บางที เผื่อเราสังเกตไม่ดี เราไปเอาตัวผู้ เข้ากันอย่างนี้นะครับ กัดกันแย่เลยนะครับ การทำให้ปลากัดรัดกันก็เป็นขั้นตอนแรกๆนะครับ อาจจะมีความยากอยู่บ้าง แต่ขั้นตอนที่ยากต่อไปคือการอนุบาลลูกของเขาให้รอดนะครับ ปริมาณน้ำก็มีส่วน นี่นะครับ รัดอีกละ ถ้าน้ำสูงไปนะครับ ลูกปลาก็อาจจะจมน้ำตาย เพราะว่าเขาว่ายไม่เก่งนะครับ ถ้าเราสังเกตดู เดี๋ยวเราจะมีคลิปตอนที่พ่อเขาเริ่มเลี้ยงลูกนะครับ เขาก็จะ อมลูกเขานะครับ มา มาปล่อยไว้ที่วอร์ดนะครับ ตัวที่ยังว่ายไม่เก่ง ค่อยๆเก็บลูกนะครับ นี่นะครับ แต่ตอนนี้เขาเก็บไข่อยู่นะครับ Red dargon คู่นี้ไข่ ค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวเมียนี่หางแหว่งไปแล้วนะครับ น่าจะไล่กันช่วงแรกๆนะครับ พืชน้ำนอกจากจะเป็นประโยชน์ต่อ ต่อการทำให้มันคล้ายคลึงธรรมชาติที่เขาอยู่นะครับ ยังสำคัญกับลูกปลาที่เพิ่งฟักเป็นตัวนะครับ เขาจะหลบหลบอยู่ตาม ตามพืชน้ำนี้นะครับ เราบางทีเราไปมองด้วยตาเปล่าเนี่ย แทบจะไม่เห็นเขานะครับ อาหารที่ใช้อนุบาลนะครับสำหรับท่านที่ ไม่มี ลายแดง ไม่มีโรติเฟอร์ ไม่มีพารามิเซียมนะครับ ตัวของผมเองเนี่ย ใช้ไข่ต้มนะครับ ไข่แดงนะครับ บดๆ แล้วก็ ให้กับปลานะครับ ก็คืออาจจะละเอียดบ้างไม่ละเอียดบ้าง ตัวไม่ละเอียดพ่อเขาก็จะกินนะครับ ตัวที่มันเป็นละอองเป็นละเอียดละเอียดเนี่ยลูกเขาก็จะกินเองนะครับ แต่เราไม่ให้เยอะนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวหมักหมมอาหารหมักหมม แล้วก็น้ำเน่าเสียลูกลูกปลาอาจจะร่วงได้นะครับ ตอนนี้เป็นคอกแรกๆนะครับที่ทำการรัดนะครับ แต่ว่าอนุบาลไปแล้วสองคอกนะครับ ก็คือ มี มีโค่ยนะครับกับ มีโค่ยกับ เดี๋ยวนะครับ มีโค่ยกับ Super Red นะครับสองตัวนั้น ฟักเป็นตัวแล้วนะครับ แต่นี่นี่นะครับ Red dargon คือมาคอยจังหวะถ่ายรูปเขาได้พอดีนะครับ ส่วน Super Black ไม่ทันนะครับ ถ่ายไม่ทัน Super Gold ก็ไม่ทัน เดี๋ยวเราจะไปถ่ายตอนที่เขาเริ่มอนุบาลลูกแล้วกันนะครับ กลุ่มนั้น ส่วนซามูไรตอนนี้ ยังไม่รัดนะครับ Super Yellow ก็ยังนะครับ แต่ Super White น่ะรัดแล้วนะครับ เดี๋ยวมีคลิปของ Super White ให้ดูนะครับ เรา จะเอาแม่พันธุ์ หรือเอาเพศเมียเขาออกนะครับ หลังจากที่ตัวผู้เริ่มไล่เขานะครับ บางทีเราก็สงสารนะครับ เห็นตัวผู้เขาไล่ตัวเมียอยู่ตลอดอย่างเงี้ย ตัวเมีย คือเขาก็ไม่ได้ทำผิดอะไรนะครับ เขาก็อาจจะแบบอยากไปดูไข่ดูอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือมุมมองของผมนะครับ แต่ตัวผู้เขาก็หวงว่าตัวเมียอาจจะมากินไข่หรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับ เท่าที่เราศึกษามา ตัวผู้ก็จะคอยไล่ตัวเมีย เราเอาตักตัวเมียเอาออกไป พักนะครับ ไปใส่โหลไว้ อีกประมาณสักเจ็ดวันนะครับ เราก็อาจจะนำเข้ามาขยายพันธุ์เอามาเพาะอีกได้นะครับ แต่ส่วนตัวผู้ ของผมเนี่ย ผมจะเลี้ยงให้จะให้เขาเลี้ยงลูกสักประมาณ เดือนนะครับ ประมาณเดือนเดือนครึ่งถึงแยกเขานะครับ หรือบางทีอาจจะลอง ไม่แยกพ่อออกนะครับ ให้พ่อเลี้ยงลูกไปเลยนะอย่างนี้นะครับ แต่ที่แน่ๆคืออาจจะต้องทำการเปลี่ยนน้ำตอนที่ลูกปลาเขาเริ่มแข็งแรงนิดนึงนะครับ การเปลี่ยนน้ำให้ปลากัดเราไม่ได้เปลี่ยนยกร้อยนะครับ เปลี่ยนยกร้อยก็คือน้ำใหม่หมดเลยอย่างนี้ เราอาจจะดูดออกสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เติมน้ำใหม่เข้าไปอย่างนี้นะครับ น้ำพยายามอย่าให้สูงไป ตู้นี้ก็ถือว่าค่อนข้างสูงอยู่นะครับ เดี๋ยวเรา ค่อยๆลดเขาก็ได้นะครับ นี่รัดอีกแล้วนะครับ ซูมเข้าไปดูเลยนะครับ ตอนที่รัด ไข่ร่วงมาครับ ดูดไว้ครับ อมไว้ แล้วก็ไปปล่อยไว้ที่ วอร์ดนะครับ ตัวเมียนอนนิ่งอยู่ครับ เดี๋ยวก็ฟื้น คลิปที่สองนี้เห็นไข่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ก็ ถือว่า ทำมาเพื่อแลกเปลี่ยนนะครับสำหรับมือใหม่ ที่อยากจะเริ่มเพาะพันธุ์ปลากัดเอง เหมือนผมเองก็เป็นมือใหม่นะครับ ศึกษาดูวิธีการของพี่ๆหลายๆท่านใน YouTube เสร็จ ก็นำมาปรับใช้กับ กับอุปกรณ์ที่เรามีนะครับ กับพันธุ์ปลากัดที่เราหาได้ตามกำลังนะครับ เพราะว่าทุกท่านที่เลี้ยงปลากัดก็ด้วยใจรักอยู่แล้วนะครับ เราก็ดูแลเขาให้ดีที่สุด แต่ถ้าเขามี ลูกให้เรา เราได้จำหน่ายลูกเขาอย่างนี้ มันก็เป็นสามารถเป็นรายได้ได้อีกทางหนึ่งอย่างนี้นะครับ เลี้ยงเขามีความสุขแล้ว เราได้ส่งต่อลูกเขาให้กับคนที่อยากเลี้ยงปลากัดเนี่ย มันก็จะเป็น ความสุขอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งเราอยากไปถึงตรงนั้นนะครับ แล้วก็อยาก อยากพัฒนาเลือดนะครับ พัฒนาสายพันธุ์ของเขาให้ ให้ อาจจะแตกต่างจากเดิมที่เรารับมานะครับ ให้ดีขึ้น หรือให้แตกต่างออกไปเป็น เป็นเฉพาะของเราอย่างนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง อีกหนึ่งสิ่งที่เราอยากทำนะครับ เราอาจจะ นำสายพันธุ์ของเราเนี่ย มาเข้าคู่กันกับ ปลากัดสายป่านะครับ ในอนาคต แต่ตอนนี้เราเอาสายของเขาเองก่อนนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์ได้บ้างไม่มากก็น้อยให้กับ ผู้ที่กำลังศึกษาข้อมูลแล้วก็เพิ่งเพาะพันธุ์ปลากัดนะครับ ผมเองก็มือใหม่เหมือนกันนะครับ ยังไงมีข้อผิดพลาดตรงไหน คอมเมนต์แลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า คลิปนี้นะครับ อาจจะทำให้หลายๆท่านนำไปเพาะพันธุ์ปลากัดได้อย่าง ถูกต้องและได้ลูกปลากัดเยอะๆนะครับ มีคำแนะนำตรงไหนพิมพ์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณให้เกียรติติดตามรับชม สวัสดีครับ สิบ สิบนาทีนะครับ เขาก็ยังรัดและก็เก็บไข่ไปเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ